โอ้โห ตีเบาขนาดนี้ กี่วันกี่ปีกี่เดือนกว่าจะตายครับเนี่ย มาเติมเงินกับเจ๊น้ำพัฒนาตัวละครกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเซนีราคาพิเศษ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนอกจากนี้ก็ยังมีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่และก็คาฟ้าพาสด้วยนะ แพ็คพิเศษก็มีนะครับ ตาม event ต่างๆนะครับ สนใจแล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างกันเลยเลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสอง dungeon นะครับ เป็นสอง dungeon กิจกรรมนะครับ ว่ามันลงยังไงบ้างเนาะแล้วก็มีกิจกรรมของรางวัลอะไรนะครับ โอเค อย่างแรกก็เริ่มต้นที่กลางวาเทล่าเลยนะครับ ก็จะมี Trial of Fate นั่นเองนะครับ Trial of Fate เนี่ยก็จะคล้ายๆกับดันเค้กนะแบบเหมือนเลย แต่ว่ามันจะมีป้อมนะมาช่วยยิงอ่ะเดี๋ยวผมไปลองลงเลยดีกว่านะครับ แต่แนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆหาตีลงดีกว่า เพราะว่าบอสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลือดเยอะนะครับ บอสเลือดเยอะแล้วก็ลงคนเดียวเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ผ่านเนี่ย เวลาเพื่อนๆหาตีนะ กดตรง custom นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเนี่ย Trial of Fate อันนี้นะครับ ถ้าได้ตีเก่งๆก็น่าจะผ่านเลยนะแบบว่า สิบห้า รอบ สิบห้า wave ก็คือผ่านนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าผ่าน ห้ารอบเพื่อนๆจะได้ตัวโน้ตมา สามอันนะครับ สิบ รอบได้ ห้า อัน แล้วก็ถ้า สิบห้า รอบเนี่ยก็คือว่าได้อีก สิบ อันเนาะแล้วก็อันนี้จะมีแผ่น disc ให้ด้วยนะครับ แปลว่าวันหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆจะได้ตัวโน้ตสิบแปด อัน แล้วก็ disc หนึ่งอันนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้บางทีมันอาจจะแบบกดเข้าดันไม่ได้นะเพื่อนๆอาจจะต้องกดตามหัวตีไปนะครับ แต่ว่ามันจะมันจะย้ายแนวให้ด้วยนะประเด็นนะครับผม มันจะย้ายแนวให้นะวิธีสังเกตก็คือว่าหัวตีเนี่ยมันมันจะอยู่ใน Battle of Cake นะครับ มันเป็นแบบที่ลงดันเค้กนั่นเองนะครับผมเอาละครับก็เข้ามาเหมือนดันเค้กเลยนะครับ เราก็ต้องกดที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ หัวตี้มันจะมีปุ่มให้กด go นะครับพอกด go ปุ๊บมันก็จะเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีป้อมมาให้เรา สาม ป้อมนะครับเนี่ยเป็นสีม่วง สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ แต่ละป้อมต่างกันยังไงก็คือว่ามันสามารถอัปเกรดได้นะทีนี้พออัปเกรดเนี่ยมันก็จะมี skill มีอะไรต่างๆอ่ะอย่างเช่น อันนี้ก็เหมือนจะมี skill คล้ายๆกับ Meteor ลงมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีแบบเหมือน skill เสริมเนาะเป็น skill บนพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเวลาเวลาที่เรา ผ่านแต่ละ wave เนี่ยเราก็จะได้คริสตัลมามีม่วง มีฟ้าใช่ไหมมีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าส่วนตรงกลางก็มันจะเป็นที่ freeze นะครับ คือแช่แข็งนะครับ แต่ว่ามอน มอนไม่มีปัญหาหรอกมันจะไปยากตรงบอสเพราะบอสเลือดเยอะแล้วเรา ตีไม่ทันนะครับ แต่อย่างนี้ก็จะมี Storm Gust ด้วยถ้าอัพถึงเลเวลสี่อะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยบอสตัวแรกก็คาโฮดัปเปอร์ Dark Lord อันนี้ยากสุดนะอ่ะเดี๋ยวไปลองรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผม อย่างพวกนี้ไม่ไม่ยากครับ ก็แค่ ดักหน้าทางเข้าเลยนะครับแป๊บเดียวมอนตายนะครับ ระหว่างรอนะครับผมก็ ให้ดู ดันของสีเขียวนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มันจะ เหมือนกับ มี skill พวก comet อะไรเงี้ยนะครับ อืมก็เหมือนเป็น skill ช่วยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมี skill เพิ่ม defense ให้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเนาะ ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น Active Skill นะครับ อันแรกคือ มันจะ summon หุ่นฟางมา แล้วหุ่นฟางมันก็จะ provoke ให้เรานะ provoke มอนให้เรานะครับผม อันนี้ใช้คริสตัลสีม่วง ยี่สิบ อัน ต่อการกดหนึ่งครั้ง Healing อันนี้ก็ตั้งตรงตัวเลยนะครับ มันก็จะ heal เรา ถ้าเกิดว่า เราเลือดน้อยหรือตีไม่ทัน เอ้ยไม่ใช่สิ เลือดน้อยใกล้ตายโดน damage อะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ได้ ส่วนอันนี้จะเป็นวาง trap นะครับ ซึ่ง damage เบามาก ผมลองแล้ว ไม่ต้องใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าให้คุ้มจริงๆ ผมว่าอัพป้อมไปช่วยก็ได้นะ เพราะป้อมมันแรงมันช่วยเราทำ damage ได้ครับ แต่แนะนำว่าลงเวนตี้เถอะมันจะได้แบบ ผ่านง่ายๆนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า อ่านี้ก็คือ wave สิบแล้วก็จะมี dropper ออกมานั่นเองนะครับ ปุ๊บนี่จะตายนะครับ ขนาดธาตุเผาก็เหมือนข้างนอกเลยนะครับ ก็คือถ้าเน้น damage ก็ชนแก้วไปเลยนะครับ ชนแก้วพวก Dark Lord พวก ดัปเปอร์แล้วมันเป็นธาตุมืดนะ มันก็จะโดนแรงขึ้นนะครับ ผมลองโซโล่แล้วไม่ผมไม่ไหวว่ะ <laughs> เออผมไม่ไหว มันเลือดมันเยอะ แต่ยืนไหวนะไม่ไม่ตายนะครับ damage มันไม่ได้แรงมาก ชิวๆเลย อ่ะเนี่ย Dark Lord จะออกมาแล้วนะครับผม เวลาอัพก็ อ่ะ สมมติจะอัพใช่ไหม ก็กดอะไรเนี่ยค้างไว้ได้นะครับ เนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นการอัพ นี่ Dark Lord ออกมาแล้ว โชว์โชว์นะครับ นี่กด Magnum Break ตีทีละล้านเจ็ด Magnum Break หมดเหลือแปดแสนโชว์ นี่ล้านสองนะครับ ลากมันมาใกล้ๆป้อมหน่อยก็ดีนะมาให้ป้อมมันช่วยทำ damage ให้นะครับเผื่อเราทำไม่ทันเนี่ยเห็นปะมันจะมีระยะเวลานะครับ เก้าสิบวิ จริงๆมันก็เกินแหละเพราะว่าตอนมันออกมามันจะมีนับถอยหลังอีกประมาณสิบห้าวิอะไรเงี้ย ก็รวมๆประมาณร้อยสิบกว่าวิอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ผ่านละอันนี้ผมลงผ่านแล้วก็ของรางวัล หนึ่งวันได้หนึ่งครั้งนะครับแนะนำให้ลงทุกวันนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะไปดูของรางวัลกัน โอเคครับก็ของรางวัลเนาะกดที่กระเป๋านะครับผมแล้วก็จะมีแถบรูป กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็กดแถบที่สองนะครับ กดแถบที่สองมันก็เดี๋ยวนะมันจะมีตัวโน้ตอันนี้นี่นี่นะครับแถบที่สามนะครับผม เนี่ยมันจะมี Night Sound Wave นะครับ แล้วก็ตัว Polling Pink Rhapsody นะครับ ก็คือแผ่นดิสนั่นเองนะจะกดอันไหนก็ได้นะครับเหมือนกันเนาะ กดเสร็จปั๊บนี่มันจะเปิดหน้าต่างร้านอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้เราแลกนะครับอันแรกก็จะเป็น Polling Laser นั่นเองนะครับโหเท่เนี่ย เป็นแบบลอยๆอยู่บนหัวนะครับเออเป็นเหมือนไอคอนอีโมจินะครับขยับได้ด้วยนะฮะ ได้ skill damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอช พี หนึ่งพัน ปากได้เลือดสามสิบแล้วก็ เอ็ม เดฟ บวกสองนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้แลกนะครับเพราะว่า มันก็จะช่วยเราดันในเรื่องของค่าสมุดนะครับผม ต่อมาก็คืออันนี้ไปแลกในดันเค้กเนาะตัว Snow นะครับ Marshmallow แล้วก็มี Playing Card ด้วยนะครับ อันนี้เอาไว้ซ่อมอาวุธใช้สามสิบหกตัวโน้ตนะครับเฟืองอันละแปดตัวโน้ต ออฟแมวนะครับเหรียญออฟแมวสีทองนะครับ ก็สี่ตัวโน้ตและข้าวปั้นนะข้าวปั้นไม่ต้องแลกหรอกนะครับผม ฉะนั้นควรจะลงทุกวันนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้มีถึงเมื่อไหร่อ่าโอเค ก็ มันจะจริงๆมันมีเจ็ดวันนะเจ็ดวันก็คืออีกสี่วันหมดก็ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม จริงๆมันก็มาสักพักแล้วแหละ แต่ผมก็เพิ่งมีเวลามาทำคลิปนะครับผมอันนี้ทำช้าต้อง ขออภัยด้วยเนี่ยกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เจ็ดวันพอดียี่สิบแปดตีห้ามัน reset นะเพราะฉะนั้นยี่สิบแปดก็ไม่นับนะครับ เจ็ดวันนะครับคุณก็จะได้แผ่นดิส เจ็ดอันเนาะ ตัวโน้ตถ้าเกิดว่า คุณลงครบเลยนะครับผม คุณจะได้ อ่าสิบแปดเนาะก็สิบแปดคูณเจ็ดนะครับ อันนี้ถ้าใครลืมโหพลาดเหมือนกันเนาะ คุณจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวโน้ตนะครับอันนี้ก็ลองบริหารกันดูว่า จะเอาไปซื้ออะไรนะฮะ เออผมคิดว่าผม อาจจะแลกเฟืองแหละคุ้มสุดแล้วมั้ง เออเพราะว่าผมไม่ไม่ใช่สายตีบวกอยู่แล้วนะครับอืมแล้วก็ที่เหลือนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้ แผ่นดิสมาอีกอันหนึ่งผมก็มาแลกอันนี้แล้วก็ฝากสมุดนั่นเองนะโอเค ดันกิจกรรม Trial of Fate ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดันนะครับผม Chaotic นะครับโอ้นี่เขากินอาหารกัน ดันนี้ต้องบอกว่า มันมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับเพราะว่า หนึ่งคือมอนถึกมากนะครับ มอนถึกมากนะครับ แล้วก็จำกัดเวลาด้วยนะ มันจะคล้ายๆกับหอดาวนะครับคล้ายๆกับหอดาวที่เราลงแหละนะครับ แต่ว่ามันมันจะค่อนข้าง ยากกว่านะยากกว่านะครับ มันจะมีทั้งหมดสิบเวฟนะครับ ซึ่ง ไอ้ดวงที่ว่าเนี่ยก็คือ มันจะมี buff นะครับ มันจะมี มันจะมีแบบว่ามี buff มาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ รีได้นะซึ่ง skill เนี่ย ก็ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆลอง ไปอ่านกันดูได้นะครับแต่ว่าที่จะบอกว่าก็คือ ดวงก็คือว่ามันจะมี meteor กับ สายฟ้านะครับ ถ้าเจอนะครับ คือถ้าเจอเมื่อไหร่นะฮะ ให้รีบ คว้าเอาไว้นะครับเพราะมันจะช่วยให้คุณเคลียร์มอนได้ ง่ายขึ้นเยอะ เลยนั่นเองนะครับผม มอนค่อนข้างจะกระจายเต็มเนี่ยคือเราต้อง อาจจะต้องแบ่งโซนกันเคลียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้มันผ่านได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยโอ้โหหลังๆเนี่ย monster แม่งมีเยอะมากแล้วก็ เวลาก็มีจับเวลาด้วยอย่างเงี้ยสองนาทีนะมอนประมาณเมื่อกี้น่าจะประมาณสักหกสิบตัวนะครับ เวลาคุณผ่านคุณจะได้พวก มันจะมี talent point นะครับ ซึ่ง talent point เนี่ยก็ เนี่ยเราก็สามารถเอามาเลือกได้นะครับว่าจะเอา buff อะไรนะ มีทั้ง heal มีทั้งแบบว่า debuff คู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้คือลด พี เอ็ม เอ ดี เค เป้าหมาย แต่ว่าไม่ดีหรอกนะครับ เพราะหลักๆคือเราต้องการเคลียร์มอนไง เราไม่ได้ต้องการ ให้มันตีเบา คือถ้าเป็นลด defense โอเคเลยนะครับ อ่ะ wave ที่ห้านะครับ มอนเจ็ดสิบสี่ตัวละ ให้เวลาสามนาทีในการเคลียร์นะครับ ผมลองมากับเพื่อนไม่ไม่ผ่านนะ อันนี้พอดีอันนี้เป็นตี้ที่ เอ่อเขารับลงนะครับ ก็เลยมาใช้บริการดูนะ เดี๋ยวใครสนใจผมทิ้ง contact ไว้ให้นะครับเผื่อใครจะ ไปใช้บริการนะครับ แรงๆ damage ก็เป็น Wizard แหละนะครับ เพราะว่า patch นี้คือ Wizard แม่งตึงจัดเนี่ยแล้วก็มีสะท้อนด้วยเห็นไหม จะมีสะท้อนด้วยนะครับ ก็คือเจ้าคล็อกตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องกายภาพต้องระวังหน่อย แต่จริงเวทก็โดนอ่ะก็โดนหมดนะครับ แล้วก็ชุบจะมีจำกัด ชุบได้สามสิบตัวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรไอโทรสนะครับ เวฟห้าความยากก็คือนี่แหละ เจ้าคล็อกนะครับผม wave ที่หก โอ้สี่นาทีกว่าแล้วก็มอนแปดสิบกว่าตัว เยอะจัดจัดเลยนะครับผม มีตัวเตะด้วย ตัวเตะ โอ้ยตัวเตะ มอนเยอะมากเนาะ แนะนำเลยวิสาทนะครับเมทิโอ แรงๆนะครับ อันนี้ก็จะมี บอสคือไอตัว แย้น้ำแข็งเหรอเขาเรียกแย้กันเหรอ เหมือนแย้ตรงไหนวะ มันเหมือนไอ ไดโนเสาร์มากกว่า ไทรเซราทอปอะคล้ายๆนะครับ แล้วก็ยังมีคล็อกด้วยนะ มันก็จะมีคล็อกด้วยเห็นไหมนะครับผม อาหารก็กินกันตายมาได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นโดนคล็อกตายแล้วชุบจะหมด โอ้ นั่นไง ลั่นเลยอะ แต่ก็ต้องตีอยู่ดิ ผมมาเคลียร์มอนตรงนี้ให้ดีกว่า ลากมา ลากมา อ่า ต่อมาเวฟที่เจ็ดนะครับ เก้าสิบหก ตัวนะครับ monster ใช้เวลาเกือบห้านาทีเลย นานมากอันนี้นานมากจริง ถ้าให้ไวก็ลาก ลากมอนนะครับไปตรงกลางแล้วก็ meteor อะไรปุ้มทีเดียว จะไวนะ อือหืออือหืออือหือโหมอนแม่งเริ่มแรงแล้วอ่ะ เริ่มเริ่มแรงละ น่าจะใส่หลังหลับนะอันนี้โหบอสเป็นกลูมด้วยว่ะ ตึงจัด เดี๋ยวเราเคลียร์ เคลียร์พวกนี้ก่อน เราเคลียร์มอนให้เขาตีบอสไป ชืบ มีใบด้วย เลดเทลมีใบด้วยจ้า อันนี้ก็เป็นสปาชายนะครับ โหแทงเข้าทีละสามแสน อ่ะโอเค ต่อไป เวฟแปด เวฟที่แปดก็มอนเป็นร้อยตัวแล้วนะครับร้อยเจ็ดตัวแล้วก็ นี่เวลาหกนาทีนะฮะ มอนเยอะมาก damage เอ โอ อี เลยนะครับ ถ้าเลือกฟอร์มทีมได้นะ ทีนี้พอ พอพูดอย่างนี้นี่คนที่เล่นเป้าเดี่ยวก็จะเหนื่อยหน่อย ถ้าเป้าเดี่ยวคือต้องแรงจริงๆอ่ะนะ แต่ผมว่าสไนอ่ะจะต้องผมว่าเล่นแถบอาจจะ work มีโลลิด้วยนะครับ wave แปด แต่ว่ามันไม่ได้ปล่อย skill อะ ก็ไม่ได้ปล่อย skill อะไร หรือมันตายก่อนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ โอ้ใบจังเลยวะ โอ้ยเชด คล็อกอีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้ meteor แบบบึ้มๆ แล้วก็มี buddy ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เชี่ย skill อะไรวะแรงสัส โหเนี่ย Meteor buff Meteor เนี่ยปะมันเท่จัดๆอันนี้ wave เก้าแล้วนะครับ อันนี้น่าจะของใครของมันเนาะเอ่อถ้าไม่คิดอะไรมากก็รีไปแล้วกัน อ่ะผมเอา Energy Storm แล้วกันนะปึ๊บอ่าเน้นข้างล่างที่เป็นอะไรอันนี้ normal attack ก่อนเราไม่ได้ใช้ normal attack อยู่แล้วคือถ้าได้ Meteor จะดีมากโอ้ไม่ work เลยอะได้แต่ของ normal attack ว่ะเฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย basic attack group อ๋อ ถ้าเกิดว่าได้ buff เดิมมันจะอัพได้นะครับ Damage Element Storm to target อุ้ยโหแต่ Meteor โหดจัดในขอลองอัพอันนี้หน่อยนี่ Meteor มาแล้วยิงยิงแล้วมี Meteor ออกมีออกจริงเหรอผมไม่เห็นมันออกเลยอ๋อฮะ Energy Storm ถ้าเลเวลสองก็คือตีตัวที่มีโล่แรงขึ้น When casting group skill Elemental Storm Trigger อันนี้เวฟสิบแล้วนะครับ ไม่รู้มอนกี่ตัวแต่ว่า อัพมั่วเลยแล้วกันถ้างั้น skill เหลือ อันนี้อะไรไม่รู้อัพไปก่อนเฮือนี่ไง Meteor ใช่ของผมปะไม่ใช่ <laughs> อ๋อมันมีอีกอันหนึ่งคือสายฟ้า โอเคอันนี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กดรับรางวัลตึ้งนี่เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะ อาวุธ โล่นะครับผ้าคลุมนะฮะ รองเท้าแล้วก็ประดับนั่นเองนะครับผม โอเค โอเคของรางวัลนะครับมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับที่เป็น Timing Rubik อันนี้เราก็แลกได้นะครับจะแลกเป็นการ์ด เป็นเฟืองทองนะครับเป็น Valkyrie Gift นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มค่า Contribution นะครับแล้วก็ Oli Ilu นะอันนี้ก็ ลง week ละครั้งนะครับ week หนึ่งลงครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับผม นะ โอเคครับก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ รีวิวคร่าวๆนะก็ อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ ดันตัวโน้ตให้ลงทุกวันนะครับอย่าลืมนะเพราะว่า มันได้ของนะครับไปแลกแฟร์อะไรต่างๆได้แล้วก็อันนี้อาทิตย์ละครั้งนะครับผม โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ